วันนี้จะมาสอนทุกคนนะครับทำลิงก์ URL ขึ้นในหน้า TikTok เลยนะครับ มีปัญหาหรือเปล่าครับสำหรับการทำลิงก์ขึ้น TikTok แล้วมันต้องการหลาย ๆ ลิงก์หลาย ๆ เรื่อง หรือแม้แต่พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ที่อยากจะทำหลาย ๆ คลิป และต้องขึ้น วันนี้มาสอนกันครับ เข้ามาในส่วนของ Google Play นะครับ ไม่แน่ใจว่า iOS มีไหมนะจ๊ะ พิมพ์คำว่า link in bio นะครับ หลังจากนั้นนะฮะ สามารถเลือกดูธีมต่าง ๆ ได้เลยนะฮะ ตรงนี้ต้องเสียค่าสมัครรายปีนะคะ แล้วก็สามารถอันฟรีก็มีอยู่นะครับ ก็สามารถดูได้เลยนะ อยากได้โปรหรือแบบพรีเมียมนั่นเองนะครับ อันนี้เราขอเลือกแบบฟรีแล้วกันนะฮะ จะได้ง่ายแล้วก็เอาใช้ประโยชน์ดีกว่านะครับ กดเลือกเข้าไปครับ กดเปลี่ยนรูปก่อนเลยนะฮะ ในเรื่องของโปรไฟล์นะครับ อันนี้เราจะใช้โปรไฟล์อันเดิมของในไอ TikTok ของเรานะฮะ กด Capture มาได้เลยครับ แล้วก็กดไปในเรื่องของการเปลี่ยนรูปภาพนะครับ วาง crop ให้ถูกต้องฮะ เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็สามารถเปลี่ยนชื่อนะฮะหัวข้อของเราได้นะครับสำหรับลิงก์เว็บนี้นะครับ แต่จะไม่ได้ขึ้นในหน้า TikTok นะครับ ก็สามารถเปลี่ยนชื่อได้เลยนะครับแต่ตรงนี้แหละลิงก์ตรงนี้นะฮะที่มีส่วนสำคัญนะครับ อันเดิมนะฮะสำหรับคนไหนอยากจะเป็นชื่อลิงก์ Facebook หรือ IG ต่างๆ ก็สามารถใช้ลิงก์นี้แก้ไขได้เลย แต่เรานะฮะอยากจะทำลิงก์เกี่ยวกับเรื่องของการเข้าไปกดรับเหรียญนะฮะเราก็สามารถกดเพิ่มปุ่มนะครับแล้วก็พิมพ์ได้เลยนะฮะว่าเราจะใส่ลิงก์เรื่องอะไร พิมพ์ชื่อหัวข้อเรียบร้อย แล้วก็พิมพ์ในส่วนของตัว ลิงก์ URL นะฮะใส่ให้เรียบร้อยครับ ตรงนี้ผมลองนะฮะในการแต่งรูปแบบต่างๆนะไม่ว่าจะทำเป็น ภาพเคลื่อนไหวของปุ่มนะครับ หรือแม้แต่ การทำรูปแบบต่างๆ ตรงนี้ไม่ work เสียตังค์นะครับ เอาฟรีดีกว่านะฮะเปลี่ยนสีอย่างเดียวนะฮะให้สวยงามนะครับ แล้วก็มาลองเปลี่ยนธีมด้วยนะฮะก็สามารถแต่งธีมได้นะครับ ธีมหน้าพื้นหลังเว็บไซต์นะครับ หรือแม้แต่การเปลี่ยนรูปแบบของปุ่มนะฮะให้เป็นแบบมนแบบเหลี่ยมได้หมดเลยครับตรงนี้เว็บไซต์ตรงนี้สามารถลองปรับเปลี่ยนได้หมดเลย แต่ก็ต้องเสีย แบบสมัครแบบโปรด้วยนะครับ ก็เสียเงินหมดเลยนะฮะรวมถึงข้อความด้วยนะครับ ก็สามารถเปลี่ยน ฟอนต์ได้นะครับ ว่าอยากจะเปลี่ยนแบบไหนหรือสีตัวอักษร ก็สามารถทำได้หมดเลย แต่นี่เราเน้นฟรีนะจ๊ะนะเสร็จแล้วทุกอย่างเรียบร้อยตรงนี้เราได้ลิงก์มาแล้วนะฮะหน้าเว็บไซต์ตรงนี้ เราก็กดตกลงครับผลแล้วก็นำลิงก์ URL ที่ได้นะฮะนี่ครับกด copy ลิงก์ URL นี้เลยนะครับ แล้วก็ไปวางนะฮะในหน้า TikTok ของเรา การกดเปลี่ยนนะฮะกดไปที่แก้ไขโปรไฟล์นะครับ กดคำว่าเว็บไซต์นะฮะแล้วก็กดวางให้เรียบร้อยครับ เท่านี้เองฮะมันก็จะขึ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปลองดูกันว่ากดใช้ได้ไหม มันจะกดคำว่ายืนยันในการเปิด เท่านี้นะครับก็สามารถนำข้อมูลนะฮะไปปรับเปลี่ยนเปลี่ยนลิงก์เปลี่ยนข้อมูลกันได้เต็มที่เลยนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ